ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นการสปอยนิยายเรื่องลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ ผู้อาวุโสคนอื่นจ้องมองไปที่ตะขาบนั้นไม่วางตาและกระซิบ สำนักซวนเต้าซ่งมักจะทำแบบนี้เสมอ พยายามแกล้งสำนักเหิงยั่วของเรา เพราะว่าเราไม่มีสัตว์วิญญาณสักตัว ถ้ามีโอกาสพวกเราต้องฆ่าสัตว์วิญญาณตัวนั้น เพื่อแสดงให้เห็นว่าเราเก่งกาจแค่ไหน เจ้าสำนักเผยแววเยือกเย็น ทันใดนั้นกระบี่สีม่วงปรากฏขึ้น กระบี่บินไปบนท้องฟ้า และกลายเป็นมังกรสีม่วง มันม้วนตัวบนสำนักเหิงยั่วและคำรามใส่ตะขาบตัวนั้น ตะขาบพันเมตรหยุดลงและไม่กล้าเข้าไปต่อ ทันใดนั้นเสียงหัวเราะเสียงดังพอให้ได้ยินออกมาจากตัวตะขาบนั้น ฮวงหลงลือกันว่ากระบี่ม่วงเล่มนี้มีวิญญาณมังกรสิงสถิตอยู่ข้างใน ข่าวลือนั่นไม่ผิดพลาด สหายเอ๋ย ข้าอยู่ที่นี่แล้ว ถ้าเราชนะอีกครั้ง สำนักเหิงยั่วต้องทำตามสัญญาและคืนสมบัติ 137 ชิ้นที่ขโมยไปจากพวกเรามา รวมทั้งชดเชยด้วยกระบี่เหิน 200 เล่ม เจ้าสำนักเผยแววปกติ ไม่มีสัญญาณความโกรธเคือง เขาพูดอย่างไม่ใส่ใจ สหายโอหยาง ถ้าสำนักซวนเต้าชนะในเวลานี้ สำนักเหิงยั่วจะทำตามสัญญาแน่นอน แต่ถ้าเจ้าแพ้ จากนั้นต้องบังคับสัตว์ชั้นต่ำกลับไปซะ ขณะที่พูดอยู่ มังกรม่วงก็ค่อยๆหายตัวไปอย่างช้าๆ และกลับกลายเป็นกระบี่ม่วง มันลอยกลับมาที่หัวหน้าสำนักในมือฮวงหลง ตะขาบพันเมตรเริ่มเคลื่อนไหวไปข้างหน้าอีกครั้ง มันม้วนเป็นวงกลม เหนือสำนักเหิงยั่ว และค่อยๆลดลงช้าๆ ศิษย์สายในทั้งหมดได้ถอยกลับมา เหล่าผู้อาวุโสทั้งหมดใบหน้าขมวดคิ้วเมื่อเห็นศิษย์ทั้งหลายล่าถอย หลังจากตะขาบเทียบพื้นจนไม่เคลื่อนไหว ผู้คน10 กว่าคนกระโดดออกจากด้านหลังมัน นอกเหนือจากผู้อาวุโส ทุกคนที่เหลือต่างก็ยังหนุ่มยังแน่น สำนักซวนเต้ามีทั้งศิษย์ชายและหญิง ดูเหมือนว่าพวกเขาคิดจะหาเรื่องสนุกที่สำนักเหิงยั่วนี้เพราะรู้มาว่าสำนักเหิงยั่วไม่ได้มีศิษย์ชุดม่วงอยู่มากนัก ดังนั้นทุกคนที่กระโดดออกมานั้นจึงสวมชุดสีม่วง อีกเรื่องที่น่าตกตะลึงสำหรับศิษย์สำนักเหิงยั่วก็คือว่าทุกคนที่เป็นศิษย์ส่วนเต้าต่างดูดีกันทั้งนั้น ชายหนุ่มหล่อเหลาเอาการและหญิงสาวก็สวยงามทั้งหมด โดยเฉพาะบุรุษและสตรีที่อยู่ข้างหน้า บุรุษที่หล่อเหลาเกินธรรมดา และเต็มไปด้วยความเป็นชายชาตรี แขนเสื้อยาว และเส้นผมพลิ้วไหวไปตามสายลม ด้วยกระบี่เหินบนหลังทำให้เขาดูเยือกเย็นไปอีก ภาพลักษณ์ของเขาได้ดึงดูดใจของศิษย์หญิงสายในเอาอย่างจัง ศิษย์สตรีสวมชุดสีม่วง เส้นผมราวกับน้ำตก ริมฝีปากประกายแสงสีแดงละเลื่อ และดวงตาอันงดงามคู่นั้น ได้ต้องตาต้องใจใครหลายคน แม้แต่หวังหลินก็ไม่อาจหยุดหัวใจที่เต้นโครมคราม เมื่อเขาเห็นเธอได้ หวังหลินกลายเป็นตกตะลึงอย่างมาก เมื่อเขามองเธออย่างไม่ระมัดระวังและเตือนสติตัวเองไว้ เมื่อเห็นเหล่าศิษย์ทั้งหมดต่างจดจำใบหน้านี้ไว้ หนึ่งในผู้อาวุโสอดทนยืนไม่ได้อีกต่อไปจึงตะโกนขึ้น สำนักซวนเต้าฝึกวิชาหลงเสน่ห์ตั้งแต่เมื่อไหร่ ช่างน่ารังเกียจนัก เสียงตะโกนนี้ได้ปลุกศิษย์ภายใน หลายคนให้ตื่นขึ้น พวกเขาเหล่านั้นต่างเผยแววตาตกตะลึง หนึ่งในสามผู้อาวุโสของสำนักซวนเต้าหัวเราะและพูดขึ้น นี่เป็นคนจริงๆ นามข้าชื่อชิงกู่เหลย ท่านควรจะเข้ามาดูใกล้ๆ ศิษย์ทั้งสามคนนี้ไม่ได้ฝึกวิชาหลงเสน่ห์แต่อย่างใด แต่เกิดมาพร้อมกับรากวิญญาณวาลี ข้าสามารถเห็นได้ว่าในเหล่าศิษย์ของข้าสำนักเหิงยั่วนั้น ไม่มีใครที่มีรากวิญญาณบริสุทธิ์สักคน ทุกคนต่างมีธาตุห้าธาตุผสมกัน ไม่น่าแปลกใจที่เจ้าไม่สามารถบอกความแตกต่างได้ ผู้อาวุโสของสำนักเหิงยั่วเผยใบหน้ายุ่งเหยิง หลังจากเวลาผ่านไปชั่วขณะ เจ้าสำนักหวงหลงก็เปลี่ยนหัวข้อสนทนา สหายสำนักซวนเต้า อันดับแรกมาพักผ่อนที่สำนักของเราก่อน การประลองจะเริ่มต้นขึ้นในอีก3 วัน ผู้อาวุโสโอหยางพยักหน้า ประดับด้วยรอยยิ้มและพูดขึ้น เยี่ยมมาก สำนักซวนเต้าของเราต่างมีการประลองกระชับมิตรกับสำนักเหิงยั่วมายาวนานหลายปีแล้ว แต่ว่าเมื่อจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้าง ก็ไม่อาจทำลายความสัมพันธ์ของพวกเราได้ ในเหล่าผู้อาวุโสหลายคนของสำนักเหิงยั่ว ชายชราที่แก่ที่สุดเดินออกมา ใบหน้าเต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งความเหี่ยวย่น และดูราวกับไม่มีแรง เขาหัวเราะเบาๆและพูดขึ้นกับโอหยาง เจ้าเพื่อนโอหยาง นี่มันก็ผ่านมา20 ปีแล้ว เจ้ายังจำข้าได้ไหม ผู้อาวุโสโอหยางหัวเราะเสียงดังแล้วพูดขึ้น ข้าเห็นเจ้าแล้ว เพื่อนเก่าทรงเต้า เวลานี้เจ้าต้องนำไวน์ทำเองของเจ้าออกมาบ้างแล้ว ข้ามีไม่พอเพราะเจ้าช่างขี้เหนียวเกินไปเวลานั้น นำออกมาแค่ไหเดียวก็พอ ผู้อาวุโสชิงยิ้มขึ้น ไม่ใช่ว่าข้าขี้เหนียว นั่นเป็นเพราะว่าตอนที่เจ้าเริ่มดื่ม ข้ากลัวเหลือเกินว่าไม่ว่าจะนำออกมากี่ไหก็ตาม มันก็ไม่พอหรอก เมื่อทั้งสองเริ่มพูด ผู้อาวุโสของสำนักชวนเต้าสองคนได้พบกับใบหน้าอันคุ้นเคย เลยพูดคุยกันราวกับว่าพูดมุ่งร้ายก่อนหน้านี้ไม่เคยพูดกันมาก่อน เมื่อพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในโลกเซียนของแคว้นเจ้า แววตาของศิษย์ทั้งสองสำนักต่างเบิกตากว้างขึ้น เรื่องพวกศิษย์บุรุษของสำนักหวูเฟิงไปหลอกล่อศิษย์สตรีของเจ้าสำนักเมฆหมอกและทำเธอท้องขึ้นมา เจ้าสำนักเมฆหมอกไปที่สำนักหวูเฟิงเพื่อลงโทษแต่กลับได้ทารกมาแทน หรือจะเป็นเรื่องสำนักสวงสวรรค์ที่ศิษย์กลุ่มหนึ่งได้ละทิ้งสำนักแล้วไปเข้าร่วมกับสำนักเฮฮวน จากนั้นคนเหล่านั้นได้ประโยชน์มากขึ้นเมื่อเข้ากับสำนักเฮฮวน ศิษย์ของสำนักสวงสวรรค์ต่างก็ออกจากสำนักไปมากขึ้น นี่ทำให้เจ้าสำนักสวงสวรรค์เศร้าหมองจึงได้สั่งคำสั่งออกไปสังหารเหล่าศิษย์ที่กล้าละทิ้งสำนัก อีกเรื่องเป็นเด็กที่เกิดมาอัจฉริยะและสุดท้ายเป็นเรื่องเกี่ยวกับวันเกิดของผู้อาวุโสขั้นแตกหน่อของสำนักเมฆหมอกในอีก3 เดือน ดังนั้นเหล่ามิตรสหายทั้งหมดจึงส่งคนเพื่อไปยินดีด้วย หวังหลินฟังเป็นเวลานานและเริ่มจะเกิดอาการเบลอเบลอในโลกของการฝึกฝนเซียนของแคว้นเจ้า ณ จุดหนึ่งเขาได้รู้ซึ่งว่ามีใครบางคนกำลังมองมาที่เขา จึงได้หันศีรษะไปทางนั้น และเห็นศิษย์สตรีจากสำนักชวนเต้ามองมาที่เขา แล้วยิ้มอย่างอ่อนโยนบนใบหน้า หวังหลินพยักหน้าและป้องกันอย่างลับๆ เขาไม่เชื่อว่าตัวเองจะตกอยู่ในมนต์สะกดที่เหล่าศิษย์คนอื่นเจอในตอนนั้น หลิวเหมยเป็นผู้นำของศิษย์สายในในสำนักซวนเต้า และเธอค่อนข้างมั่นใจในเสน่ห์โดยธรรมชาติของเธอ ในสำนักซวนเต้าไม่มีใครที่อายุเท่าเธอสามารถต้านทานได้ แต่ว่าชายหนุ่มที่ดูธรรมดาทั่วไปคนนี้กลับเป็นคนแรกที่ฝืนคืนสติได้ นั่นทำให้เธอประหลาดใจจนช่วยไม่ได้ที่จะมองเขาอยู่หลายครั้ง แต่ไม่ว่าอย่างไรที่เธอมองหวังหลินก็เห็นเขาเป็นเพียงระดับ3ขั้นรวมลนปราณไม่มีอะไรผิดแปลกจากคนทั่วไปเลยสักนิด ขณะที่เหล่าผู้อาวุโสพูดกันศิษย์ทั้งสองสำนักต่างเริ่มสนทนากันเช่นเดียวกันและเตรียมพร้อมกับการประลองที่กำลังจะมาถึง ศิษย์ของสำนักซวนเต้าทุกคนดูเหมือนจะมีหมอกลึกลับที่ปกปิดระดับบ่มเพาะของตนเองหวังหลินก็ตกตะลึงเช่นกันที่เขาสนใจวิชาในสำนักซวนเต้าวิชานี้ดูคล้ายกับเม็ดยาจำแลงแต่ระดับสูงกว่า ศิษย์ของสำนักเหิงยั่วดูเหมือนจะสนใจในการกระทำของบุรุษและสตรีสองคนนี้ พวกเขาต่างมีความคิดเป็นของตัวเองแต่หวังหลินสังเกตการประหลาดบางอย่างได้ ศิษย์ทุกคนของสำนักซวนเต้าเมื่อดูจากสายตาทุกคนจะมีสัญลักษณ์ที่แสดงความเคารพไปยังชายวัยกลางคนด้านหลังหลังจากครุ่นคิดคนนี้อยู่นานหวังหลินก็ดึงสายตาออก ก้มหัวลงต่ำและเงียบเสียง ครับก็จบไปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ